เปิดหน้าแฟนสาว เต๋า ดีกรีความสวยไม่ธรรมดา ทำเอาสาวๆต้องอกหักกันเป็นแถว เมื่อนักแสดงหนุ่มเต๋า เศรษฐพงศ์ เพียงพอ ได้เซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ด้วยการเปิดตัวแฟนสาวนอกวงการผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยเต๋า เศรษฐพงศ์ได้เลือกเป็นภาพคู่ขณะเดินทางไปเที่ยวที่เมืองเลสเตอร์ ประเทศอังกฤษ โดยมีบรรยากาศสุดแสนจะโรแมนติกอยู่รายล้อม พร้อมเขียนแคปชั่นสั้นๆว่า ชิลๆที่เลสเตอร์ #LCFC พร้อมแท็กไปที่อินสตาแกรม @dicky_w ซึ่งพอได้เข้าไปส่องในอินสตาแกรมของฝ่ายหญิง บอกได้เลยว่าดีกรีความสวยไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เพราะทั้งรูปร่างผิวพรรณและใบหน้าช่างดูสดใสคล้ายสาวเกาหลีสุดๆ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงคว้าหัวใจของหนุ่มเต๋าได้อย่างอยู่หมัดจริงๆ